สวัสดีนะครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชค กับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 2 เดือน 4 ปี 68 นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนา ครับผม ขึ้นต้นเดือนใหม่ครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับผมสำหรับกลุ่มไลน์ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้วันที่ 2 ครับ ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม วันที่ 2 เดือน 4 นะครับ ปี 68 นะครับผม ลาว พัฒนา วันนี้นะครับผม วันพุธนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันนะครับผม เด่นนะครับผม เด่นที่ 0 นะครับผม 6 แล้วก็ 8 นะครับผม วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดที่ 0 นะครับ วันนี้วิ่งรูดที่ 0 0 6 0 7 แล้วก็ 08 นะครับ 67 นะครับผม 68 แล้วก็ 69 นะครับ 81 82 แล้วก็ 89 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลก็จะเป็น 00 66 แล้วก็ 88 นะครับ <coughs> ชุด 3 ตัวไปสัก 1 ชุด สัก 3 ชุดนะครับ จัดไปที่ 6 0 8 นะครับผม 0 0 8 นะครับผม แล้วก็ 6 7 0 นะครับผม ประมาณนี้สำหรับแนวทางของวันที่ 2 นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม วันนี้วิ่งลูดที่ 0 นะครับลาว 06 นะครับผม 07 แล้วก็ 08 นะครับ ชุดเบิ้ล 00 นะครับผม 608 ชุดนี้นะครับผม ใครชอบก็ลองนำแล้วก็ 670 ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์นะครับผม 087 นะครับผม 966 5605 นะครับ ในกลุ่มไลน์ก็จะมีแนวทางหลายๆแนวทางวางให้นะครับผม ใครที่สนใจอยากเข้าก็ทักทายเชฟหนุ่มมาได้นะครับ ก็ในกลุ่มไลน์ก็พูดคุยกันแบบกันเองนะครับ ในกลุ่มไลน์ปรึกษาแนวทางกันได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ